เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนักข่าวน้อยจากโรงเรียนบ้านอีกุด วันนี้จะนำเสนอผลงานด้านที่สามการแพทย์แผนไทย
เรื่อง นวดไทยสร้างสายใยรัก มีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพพิมลวรงูล
ดิฉันเด็กหญิงเสาวลักษณ์ หัตถวงศ์
ดิฉันเด็กหญิงกรวรรณสิทธิโคตร
ครูที่ปรึกษา หนึ่ง นางสาว Samrit เจริญรส สอง นางสาวณัชชาศรีหาน ผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.ยุทธชัยจริตน้อม
สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่ ชมวิดีทัศน์ที่มาและความสำคัญกันเลยค่ะ การแพทย์แผนไทยเป็นระบบการแพทย์แบบดั้งเดิมของไทย เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย ศาสตร์และศิลป์อีกแขนงหนึ่ง ที่สำคัญของหลักวิชาการแพทย์แผนไทยได้แก่ การนวดไทยหรือหัตถเวชกรรมไทย เป็นการนวดเพื่อบำบัดรักษา และเพื่อผ่อนคลาย ปัญหาที่พบโดยมากในปัจจุบัน ระหว่างนักเรียนและผู้ปกครอง มีความห่างเหินกันเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยในครอบครัวทั่วไป ปัญหาเหล่านี้มักเกิดขึ้นเนื่องจากหลายปัจจัย เช่น การสื่อสารไม่เพียงพอ การไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์และพฤติกรรมของวัยรุ่นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ซึ่งมีช่วงอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี เด็กจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งกายและจิตใจอย่างรวดเร็ว จนพ่อแม่ปรับการเลี้ยงดูไม่ทัน เมื่อลูกเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ลูกก็ยิ่งห่างเหิน ไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดคุยกัน นอกจากนี้พื้นฐานผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านอีกุด ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงงานมาก และเป็นระยะเวลานาน การทำงานเกษตรเป็นอาชีพที่ต้องใช้แรงงานหนัก และมักทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทั้งกายและจิตใจ การจัดการกับความเหนื่อยล้าเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อรักษาสุขภาพและประสิทธิภาพในการทำงาน เป็นสาเหตุให้ผู้ปกครองมีปัญหาด้านสุขภาพ เกิดอาการเหนื่อยล้าทั้งกายและจิตใจ ดังนั้น โรงเรียนบ้านอีกุดจึงได้ดำเนินกิจกรรม นวดไทยสร้างสายใยรัก โดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มงานแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลกุสุมาลย์ในการขับเคลื่อนกิจกรรมภายใต้รูปแบบการพัฒนา อีกุดโมเดล เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว บรรเทาอาการเหนื่อยล้าจากการทำงาน นอกจากนี้ การนวดแผนไทยยังเป็นการป้องกันและรักษาสุขภาพโดยให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองทางด้านสุขภาพ และเรียนรู้สืบทอดวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทย และในสภาพปัญหาครอบครัวในปัจจุบัน ที่มีสมาชิกในครอบครัวมีความห่างเหิน ทางคณะผู้จัดทำจึงได้นำการนวดแผนไทย เข้ามามีส่วนช่วยในการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขึ้นค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางคณะผู้จัดทำมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อความศึกษาการนวดแผนไทยเบื้องต้น มีความเข้าใจ สามารถอธิบายถึงความสำคัญ ประโยชน์เกี่ยวกับการนวดแผนไทย สอง สามารถปฏิบัติการนวดแผนไทยเบื้องต้น เพื่อการดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวได้ สาม กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว ส่งเสริมความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจกันได้ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สี่สิบสาม คน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านอีกุด มีความเข้าใจ อธิบายถึงความสำคัญ ประโยชน์และสามารถนวดแผนไทยเบื้องต้น ร้อยละเจ็ดสิบ เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สี่สิบสาม คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านอีกุด มีความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขึ้นร้อยละแปดสิบ วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมปรึกษาหารือเสนอความคิดเห็น และคัดเลือกเรื่องที่จะทำคือด้านการแพทย์แผนไทย สอง ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวกับการนวดแผนไทย ความเป็นมาของประเภทของการนวดแผนไทย วิธีการนวดพื้นฐานโดยศึกษาสารานุกรมไทยและเว็บไซต์ต่างๆ สาม เรียนรู้และปฏิบัติแบบอย่างที่ดีในการนวดแผนไทย โดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก โรงพยาบาลกุสุมาลย์เป็นต้นแบบ สี่ ตรวจสอบความถูกต้องของกระบวนการนวดแผนไทย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลกุสุมาลย์เป็นการเกื้อกูล ระหว่างหน่วยงานและหน่วยงาน ห้า จัดทำชมรมนวดไทยสร้างสายใยรัก ในโรงเรียนบ้านอีกุด เพื่อขยายผลสู่ห้องเรียน หก สมาชิกในชมรมนวดไทยสร้างสายใยรัก นำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติกับสมาชิกในครอบครัว เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวของสายสัมพันธ์ในครอบครัว เจ็ด ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอให้นักเรียนและผู้ปกครอง กระชับความสัมพันธ์ บำบัดความอ่อนล้าของร่างกายและจิตใจ แปด ติดตามการปฏิบัติของสมาชิกในชมรมนวดไทยสร้างสายใยรัก จากตารางบันทึกการนวด เก้า จัดทำรายงาน
ผลลัพธ์ หนึ่ง นักเรียนมีความเข้าใจ สามารถอธิบายถึงความสำคัญ ประโยชน์เกี่ยวกับการนวดแผนไทยเบื้องต้น และผู้เรียนสามารถปฏิบัติการนวดแผนไทยเบื้องต้นเพื่อการดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัวได้ สอง ผู้เรียนสามารถนวดแผนไทยเบื้องต้นลดความเหนื่อยล้าให้กับตนเองและครอบครัว สาม ความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนและผู้ปกครองดีขึ้นเกิดความสนิทสนม กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวส่งเสริมความรัก ความอบอุ่นและความเข้าใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกชกร แสวราชค่ะ หนูรู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ หนูก็ได้ความรู้กับการนวด หนูก็มีความสนุกกับเพื่อนมากมายเลยค่ะ ใช้ค่ะ ใช้กับแม่ แม่ชอบบ่นปวดหลังบ่อยๆ ค่ะ แล้วระหว่างที่นวดทำให้มีเวลาคุยกับแม่มากขึ้นค่ะ ทำให้หนูกล้าเล่าเรื่องต่างๆให้แม่ฟังค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง มีความรู้เรื่องการนวดแผนไทยเบื้องต้น สอง มีความสนุกสนานในการเรียนรู้การนวดแผนไทย สาม กระชับความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับผู้ปกครองได้ สี่ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์การนวดแผนไทย ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาของไทย การอนุรักษ์รักษาคงไว้ การนวดแผนไทยหรือหัตถเวชกรรม เป็นศาสตร์และศิลป์อีกแขนงที่สำคัญของหลักวิชาการแพทย์แผนไทยรวมกับองค์ความรู้ของศาสตร์การแพทย์ในระบบการแพทย์อื่นๆ จนพัฒนาเป็นการนวดแผนไทยที่มีหลักเฉพาะตัว และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ การนวดไทยกำลังเผชิญปัญหาหลายประเภท เช่น จำนวนผู้ประกอบวิชาชีพนวดไทยลดลง เนื่องจากเยาวชนรุ่นใหม่ไม่นิยมเรียนนวดไทย โรงเรียนบ้านอีกุดจึงได้ส่งเสริมการศึกษาและฝึกอบรมการนวดไทย จึงได้จัดตั้งชมรมนวดไทยสร้างสายใยรัก เพื่อให้ผู้ที่สนใจเรียนการนวดแผนไทย อีกทั้งสามารถกระชับความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนและผู้ปกครองได้อย่างดี ค่ะสำหรับการนำเสนอของพวกเราขอจบเพียงเท่านี้ ลำดับถัดไปขอเชิญท่านคณะกรรมการให้ข้อเสนอแนะและซักถามค่ะ ขอบคุณค่ะ